ครับทุกคนวันนี้จะมาเปิดแพ็คใหม่ 4 แพ็คนะครับ มีบาร์เซโลนา อาร์เซนอล โรม่า และก็ลาซิโอนะครับ มาดูว่าวันนี้เราจะเปิดได้ใครบ้าง เริ่มต้นเราจะเปิดแพ็ค ลาซิโอก่อนนะครับ ลาซิโอผมอาจจะไม่รู้จักเท่าไหร่นะครับ รู้จักแค่อิมโมเมเล่ มาดูกันว่าจะได้ใครนะครับ คนแรก ใครวะ ต้องขอโทษด้วยคนนี้ไม่รู้จัก สเต็ปเท่าไหร่เนาะ 89 นะครับ น่าจะตัวที่ 3 นะ อาเซเบ้ป่ะ อาซาบี้ป่ะ ต่อไปนะครับ ใครเนาะ ใครเนาะ ขอตัวแรกเด้อ อุ้ย อิมโบมิเล่นะครับทุกคน ครับว่าตัวที่ 3 จะได้ใคร ขอตัวสเต็ปเยอะๆก็พอ <laughs> ใครกันนะครับ เฮ้ย เบอร์ 3 กองหลังนี่ ใครเนาะ จำไม่ได้ เห็นชื่อน่าจะจำได้ เฮ้ย หลุยส์ฟิลิเป้ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้กองหลัง ต่อไปนะครับ จะมาเปิดแพ็คโรม่า ต้องขออภัยนะครับ สำหรับเสียง โอ้ อยากได้สมอลลิงนะ เชโก้ แล้วก็มาคิตยานนะครับ 3 ตัวนี้ ขอใครก็ได้ มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เชียโก้ กองหน้าครับ เบอร์ 9 สเต็ป 8 8 88 นะครับเชียโก้ มาดูตัวที่ 2 เลย จะได้ใคร ใครเนาะ ขอ 3 ตัวที่บอก มาแล้วมาแล้ว ใครอะ เฮ้ย มาคิตยาน เบอร์ 77 เปิดได้เฉย เท่าไหร่ น่าจะพอๆกัน 88 นะครับ AMF มาดูตัวที่ 3 เลย ขอ 3 ตัวที่พูด ขอสมอลลิงขอสมอลลิงสมอลลิงอยากลองเล่นบ้างไม่เคยเล่น ใครอะ คนนี้ไม่รู้จักนะครับ ใครเนาะ โอ้อ่านไม่ออกเลยเวตาเวตา ขอโทษด้วยนะครับ 87 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปแพ็คอาร์เซนอลนะครับ ขอ 3 ตัวแรกก็พอแล้วก็ เอ้ย เอา LB ตัวหนึ่งนะ ใครก็ได้ครับ 4 ตัวนี้ที่บอก อุ้ย LB ชื่ออะไรนะ ลืม <laughs> ลืมใช่ จำได้อยู่นะ เทียนี่นะครับ เทียนี่ตัวนี้ฟอร์มกำลังดีเลยนะอาร์เซนอล มาดูตัวที่ 2 เลยนะครับ ว่าจะได้ใคร ขออาบูเมยัง แมคคาชาก้านะครับ โอ้ ดาวรุ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครบอลทอง จำชื่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้สะกดไม่ค่อยถูก เนธานปะ เนธาน ไม่รู้ใช่ไหมนะครับ ต่อไปตัวที่ 3 นะครับ มาดูว่าจะได้ใคร ขอตัวดีๆอาบูเมยังนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วด้วย มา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 จงมา โอ้ บอลทองใครอ่ะ โอ้เอนานี่ มิดฟิลด์ตัวรับนะครับตัวนี้ ทำให้ผิดดี โอ้ได้บอลทองเฉยเลย ต่อไปแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับบาร์เซโลนามาดูกัน มีกี่ตัวเนาะ 6-7 ตัว ขอ3ตัวแรกนะขอ3ตัวแรก เหมือนเดิมครับ3ตัวแรก แพ็คนี้ลุ้นสุด ตัวแรกจะเป็นใคร โอ้ บุสเกตนะครับกองกลาง ก็ถือว่าดีนะครับตัวนี้ แต่ว่าตัวไปอยากได้ตัวแรก มากกว่า อยากได้เมสซี่ มาดูครับตัวที่2ได้ใคร ขอเมสซี่นะครับเมสซี่หรือไม่ก็คริสมันก็ได้ สเตเกนก็ยิ่งดี อยากได้โกมา โอ้บอลทองโบ16น่าจะเปรี่นะครับ ดาวรุ่งของบาร์เซโลนาฟอร์มกำลังดีเลยตัวจริง ก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยว่าผมแฟนบาร์เซโลนานะ ต่อไปเนาะใครเอ่ยขอเมสซี่เถอะคริสมันก็ได้ สเตเกนก็ได้ ใคร เฮ้ยเมสซี่ โอ้เมสซี่จริงด้วย เย้ได้เฉย เท่จัด แต่96นะถ้าจำไม่ผิด เย้เอาไว้ใช้ตัวใหม่เอาใช้แน่นอน ต่อไปนะครับจะมาเปิดแพ็คที่เหลือแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรดีอาจจะเปิดนิดๆหน่อยๆเปิด เล่นๆไปนะครับ อาจจะ หลังจากนี้ก็จะให้ดูนะครับจะไม่มีพูดแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสุ่มแพ็ค นี่การพากย์ครั้งแรกอาจจะติดๆขัดๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและผู้ติดตามมากๆครับ ขอบคุณมากครับ